รอยนี้ค่อนข้างเป็นรอย specific ที่เกิดจากแส้ Cat O' Nine Tail
คือเขาบอกว่ารอยนี้ค่อนข้าง specific ก็คือเฉพาะเจาะจงกับแส้ Cat O' Nine Tail หรือว่าแส้เก้าหางนั่นเองครับ ซึ่งไอ้แส้เก้าหางนี้เนี่ยมันเป็นแส้ที่ใช้ลงโทษหรือว่าทรมานคนนะครับ คือแส้เนี่ยคือแส้เก้าหาง หรือว่าแส้เก้าช่อ มันเป็นแส้ที่ประกอบไปด้วยด้ามจับ แล้วก็มีเชือกเก้าเส้นนั่นเอง คือมันมีมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นะครับในยุโรปนี่แหละ โดยเฉพาะอังกฤษนิยมมาก ใช้ในการลงโทษพวกทหารหรือว่ากะลาสีเรือที่อยู่ในกองทัพครับที่มันเรียกว่า Cat O' Nine Tail เนี่ยก็เพราะว่าพอเวลาตีลงไปที่ร่างกายของคนเนี่ยครับแล้วมันก็จะเกิดรอยเหมือนรอยแมวข่วนซึ่งแน่นอนพอมันมีเก้าหางมันก็เรียกว่า Nine Tail นั่นเองครับถ้าคุณอยู่ในยุคปัจจุบันคุณอาจจะไม่ได้รู้จักแสดงว่ามันมีการใช้งานที่ผิดประเภทอยู่นั่นเองครับก็ต้องมาดูแล้วว่าทำไมเคสนี้ถึงได้มีรอยแส้เก้าหางอยู่ตามร่างกายเอามาใช้เพราะอะไรมันมีเงื่อนงำแน่นอนครับ
แถมยังมีรอย burn ของน้ำตาเทียนอีกด้วย
เขาบอกว่ามันมีรอย burn ของน้ำตาเทียม รอย burn ก็คือรอยไหม้จากการที่มีน้ำตาเทียมหยดลงไปที่ผิวของร่างกาย เอาละครับแส้กับหยดน้ำตาเทียมนี่มันเริ่มเข้าข่ายแล้วนะ เริ่มรู้แล้วว่าไอ้วัตถุประสงค์ของแส้เก้าหางที่มันแปลกๆเนี่ยคืออะไร แสดงว่ามันน่าจะต้องเป็นพฤติกรรมทางเพศมากกว่านะครับ แถมเมื่อกี้นี่ที่เห็นมันเป็นรอยฟันด้วยนะ
ซึ่งทุกร่องรอยเนี่ยอยู่ใต้ร่มผ้าหมดเลย
เมื่อกี้นี่จะเห็นมีรอยฟันที่หลังแล้วก็ที่ไหล่รอยต่างๆเนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ใต้ร่มผ้าทั้งหมดเลยก็แปลว่าคงไม่ได้แบบว่าเป็นอุบัติเหตุหรือว่าเป็นการถูกทรมานโดยการใส่เสื้อผ้านึกออกไหมถ้าคุณแบบมีการตีแล้วมีการใส่เสื้อผ้าเนี่ยมันจะต้องเป็นรอยที่แบบจะเจอส่วนใหญ่จะเจอตามนอกร่มผ้ามากกว่าแต่อันนี้เจอในร่มผ้าก็แปลว่ามันจะต้องเป็นพฤติกรรมบางอย่างที่มันมีการถอดเสื้อผ้าแล้วเป็นรอยที่อยู่ใต้ร่มผ้านั่นเอง
แสดงว่าสสคนนี้น่าจะมีรสนิยมทางเพศ บี ดี เอส เอ็ม ไม่ได้มีการบังคับหรือว่าขัดขืนใดๆ ค่ะ
นั่นแหละครับเขาก็เลยบอกว่าน่าจะมีรสนิยมทางเพศคือ บี ดี เอส เอ็ม มันก็คือมีการผูกมัด มีการควบคุม มีการมีความสุขจากการเกิดความเจ็บปวด หรือมีความสุขจากการลงโทษคนอื่น แล้วมันเป็นการยินยอมตกลงปรงใจที่ไม่ผิดกฎหมายด้วยนะครับ
คิดว่าแบบนั้นค่ะ เจอ foreign body บนแผลอะ
อืมอันนี้เขาบอกว่าเจอ foreign body บนแผล foreign body แปลว่าสิ่งแปลกปลอม ดังนั้นเดี๋ยวเขาก็ต้องเอาไอ้สิ่งแปลกปลอมเนี้ยไปตรวจว่ามันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวคืออะไร
ขอ forceps กับถุงซิปล็อกหน่อยค่ะ
อ่ะเอา forceps กับถุงซิปล็อกนะครับก็คือ forceps ก็คืออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้ในการคีบครับถ้าพูดกันง่ายๆภาษาไทยก็คือคีบนั่นเองแล้วก็ถุงซิปล็อกก็คือถุงที่เขาจะเดี๋ยวเขาจะคีบ foreign body หรือว่าสิ่งแปลกปลอมเนี้ยมาใส่ในถุงซิปล็อกแล้วก็ไปตรวจนั่นเองครับ นะเห็นไหม หนีบขึ้นมาแล้ว เป็นขนหรือเป็นผมเนี่ยแหละครับสักอย่างหนึ่งแต่เป็นเส้นๆดำๆ ก็คิดว่านี้น่าจะมี ดี เอ็น เอ ของคนร้ายอยู่ครับ ให้เดานะ เนี่ยเล็งนานแท้